และส่วนของคลิปสรุปเรื่องเกมนั้นก็ขอรออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้มาแน่นอน ชัวร์ๆถ้าไม่ชัวร์ขอให้ฟ้าผ่า ตามนั้นนะไอเจทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะเพื่อน เออ กูรู้ว่ากูทำผิด แต่ที่กูสงสัยนั่นก็คือ มันจำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาน่าเพื่อแสดงความจริงใจคนดูจะได้ไม่หาว่าเรานั้นขี้จุนะ ซึ่งฉัน พี เอส น้องตัดต่อก็ตกลงกันแล้วว่าจะทำแบบนี้แหละ
แล้วมึงถามกูสักคำไหมเนี่ย
โอเค พอแล้วหยุดบนหยุดบน เพราะอีกไม่ช้าฟ้าผ่าก็จะมาแล้วในอีกสาม สามนาทีเหรอสาม สอง หนึ่งโอ้ยไอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟแรงเฟอร์จริงๆ ในเวลานี้เล่นม้ารอดีกว่า
มึงดูหา
ปั้นเจรูดอให้เทพๆเลย เอาไอสัตว์ สองเปอร์เซ็นต์ fail กุนตีนชิบหาย
A few minutes later.
ไงถามหน่อยความรู้สึกเป็นไงหลังโดนฟ้าผ่าน่ะ ได้กลิ่นหอมๆไม่ไหม้จากตัวเองจนอยากกินเนื้อย่างมั้งไอ เอาละเอาละพอได้ละไปทำงานฮะทำงานสภาพนี้เนี่ยนะโอ้ยไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวคลิปหน้ามันก็กลับไปเหมือนเดิมแล้วปะปะปะไปทำงานเออดีช่วยแบบนี้ช่องถึงไม่ดังไงเอา เหมือนมึงพูดด่าตัวเองเลยนะเออกูก็ด้วยนี่นา